ขุดมันแก้วค่ะพี่น้อง บ่อนเก้าขุดอีกแล้ว สอง สาม นี่ โอ้ย มันแก้วแดงในขาวพี่น้อง นึ่งแซ่บแซ่บหวาน อันนี้อยู่ใน คูพริกเก่า เกิดเรื่อยๆ อันนี้เครือเก่าเด้พี่น้อง บ่ได้ปลูก ปีนี้ Yaisom บ่ได้ปลูกมันแก้ว หรือว่ามันเทศนั่นแหละ ภาษาบ้าน Yaisom เรียกว่ามันแก้ว หมดแล้ว พอได้นึ่งกิน ถมไว้ นี่ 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 แม่นอยู่บ่อันนี้ แม่น แม่น พี่น้อง อุ้ย คัก ถ้าปลูกให้ซ้ำใด โอ้ย ปีนี้เนาะ Yaisom ปลูกแน่อันคูสะนะ จนบอกยายม้วน ป้าบุญมาขุดซอย พี่น้องเห็นปะ หัวงามๆ นึ่งแซ่บเท่าใดเลย โอ้ย เบิ่งอีกก่อนได้อค่ะ หก ต้นพริกนี่ก็ยังบ่ได้เอาออกสิ พริกเก่าๆ โอ้ย นึกว่าเครือมันแก้ว อันนี้ว่าซั่น อันติ่ง <laughs> ต้นหญ้า โอ้ย แนวใดก็มีเบิดบาดเลย <laughs> เบิดแล้ว นี่ นี่ของแท้บ่นี่ เบิ่งเนาะ หญ้าก็หลาย หญ้าก็เยอะ โอเค ฝั่งนั้น หมดแล้ว ถมไว้ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัวน้อยพี่น้อง เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีกก่อน นี่ เป็นนึ่งใส่ก้นหวดข้าวเหนียว <laughs> บ่หลาย นึ่งใส่ก้นหวดพี่น้อง หวดข้าวเหนียว ว่าสิเซาขุดผัด ยังมีเรื่อยๆ ค่ะพี่น้อง ขนาดบ่ได้ปลูกเด้นี่ เป้ย คักๆ ดินซุ่มๆ เพราะว่า Yaisom เปิดน้ำสิพริกเก่า <laughs> เบิดอายุเลย โอ้ยพี่น้องนี่ ดินยังซุ่มบ่ได้แมงพี่น้องหัวพอดีคัก เพราะว่าเขาเพิ่งลงหัว เฮ้ยได้เป็นกิโลเลยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวตอนท้าย Yaisom จังสีถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ยาวๆแบบนี้ยังอันนี้ยังลง แซ่บพี่น้องเอ้ยมันแก้วฮะ อันนี้บ่ได้ตัวเพราะว่านึ่งกินเลยแซ่บ เนื้อเขาสิใส่ อันนี้ยันมีอยู่ค่ะนี่ หมวกกะค่า มุ่น ยังบ่ได้เอาออกอันนี้ก็ได้ พริกกระเบิดอันนี้โอ้ยอันนี้บ่แม่นเนาะ มานี่ ยังไม่มี หลง <laughs> จากอันใด กิ่งอันใดเป็นอันใดหมุดกันพี่น้อง โอ้ย หมวกก็ใส่บ่ได้แดด แดดแล้วแดดแล้ว ถ้าตั้งใจปลูกก็โอ้ยอหลีพี่น้องไอ้หัวดกดก โย คิดเบิ้งปีอันนั้นเนาะปลูกนะคูซะนะ นั่น ปะให้แมงก็ตั้งหลาย ขายไปนำได้เงิน 7,000 พอดีพี่น้องเอ้ยขนาดขุดเล่นๆแมงนำแล้วก็ ให้ญาติ ขายกันโลละ10 15โอ้ยนี่เจออีกแล้ว ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้ยได้บ่ ขุด ยากกับอันไม้อันนี้ เอามาทางนี้ นี่หัวยังบ่ใหญ่ บ่ใหญ่ก็เอาเห็นบ่ติดไม้พี่น้อง น่ะ อ่อนแบบนี้เสือพอคุดอยู่ ยังสิเกิดอีกเลยพี่น้องเอ้ยนี่ มีอีกเลย โอ้ ว้าบ นี่ พอดีกินเลย โอ้ย มาขุดมันแกวนำ Yaisom เด้อพี่น้อง ขอใส่หมวกก่อน แดดร้อน โอ้ย คักคัก มันแกวแดงในขาว ถมไว้ โอ้ย ไม่จะตาย จะตาย จะตาย ขุดไปขุดมา ซัดอึกกระทึกเลยพี่น้อง หัวเขาซ้อนๆกันพี่น้องมึง โอ้ย กอง จาน เกินคาด เดี๋ยวเครือเก่า ไม่กินคือเก่า เต็มถุง โลกว่าอยู่พี่น้อง อยู่ก็ได้กินมันแกวอีกแล้ว แบ่งเอาไปนึ่งเด้อพี่น้อง พาสีนึ่ง หมกเท้าเนาะ หอมแซ่บ สมัยแต่ก่อนก็หมกเท้าว่าไปเสียละ